สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะมาดูวิธีการเปลี่ยนใบพัดพัดลมมอเตอร์ปั๊มน้ำ automatic ซึ่งสาเหตุเกิดมาจากว่าใบพัดมันเสียทำให้มอเตอร์ตัวนี้ร้อนจี๋เวลาทำงานนะครับ เนี่ยใบพัดตัวนี้มันไม่ดี ตัวนี้ครับคือของเก่านะ อยู่ตรงนี้ เวลาปั๊มทำงานมันมันรูดมันดังแคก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 มันรูดครับท่านผู้ชมเนี่ยมันล็อกไม่อยู่ เนี่ยเราก็เลยทำการเปลี่ยนตัวใหม่ ตัวนี้ เวลาปั๊มทำงานปั๊มพัดลมตัวนี้จะมาตัวทำเป็นตัวดูดพัดลมลมมาเป่ามอเตอร์ตรงนี้เป่าถอยกลับไปเพื่อระบายความร้อนของปั๊มน้ำถ้าบ้านใครมีอาการนะครับเช่นปั๊มทำงานแล้วปั๊มมันร้อนผิดปกติแล้วทำให้ปั๊มน้ำตัดหยุดการทำงานทันทีนั่นเกิดมาจากสาเหตุอันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะครับเช่นน้ำไม่ไหลหรือว่าปั๊มทำงานแต่น้ำไม่เข้าทำให้มอเตอร์ร้อนมันหยุดทำงานและอันนี้คือสาเหตุหนึ่งคือว่าพัดลมไม่ดีครับมันไม่ดูดอากาศทำให้มอเตอร์มันร้อนแล้วก็ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานทันทีแล้วก็จะไม่มีน้ำใช้และนี่เป็นการเปลี่ยนพัดลมตูดมอเตอร์ระบายความร้อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ดีครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยเวลามันล็อกแล้วมันปั๊มทำงานแล้วมันหมุนเฉพาะแกนหมุนเฉพาะทุ่นของมอเตอร์แต่ใบพัดไม่หมุนคือว่ามันมันหลวมนะครับเนื่องจากใช้งานมานานแล้วก็ตัวทุ่นเนี้ยมันเกิดอาการร้อนร้อนมากทำให้ตัวยางนี้มันละลายนี่ครับมันละลายเลยมันมันเลยหลวมตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ลอง test เรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้ดีมากๆก็จะเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าครับแล้วก็ใส่ทุกครั้งที่ทำอย่าลืมใส่ฝานี้ครับเพราะว่าถ้าไม่มีฝานี้มันจะปั่นเส้นด้ายเส้นผมหรือเส้นเชือกเข้าไปมันจะทำให้มอเตอร์นั้นสึกหรอและเสียหายง่ายต้องใส่ตัวนี้เข้าไปปิดฝาเข้าไปนี่ครับมันจะมีน็อตสามตัวนะครับ
มาเปลี่ยนปั๊มครับ มาเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนปั๊มน้ำ
นี่ครับปิดเลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปติดตั้งให้ลูกค้าครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาหูแก